ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับคือวันนี้เนี่ย มีชาวบ้านสอบถาม ประเด็นเรื่อง หย่าลอยหย่าทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าหย่าออนไลน์เนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่ทำอย่างไร เอาตามหลักกฎหมายก่อนนะครับว่าการหย่าเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบใช่ไหม หย่าโดยความยินยอมคือหย่าโดยความสมัครใจจูงมือกันไปจดทะเบียนหย่าจดเอกสารการหย่า อันนี้คือหย่าโดยความสมัครใจหย่าโดยความยินยอมของคู่สมรสทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าไม่ยินยอมไม่สมัครใจหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากจะหย่าเนื่องจากสาเหตุนานาประการจะทำยังไงก็ต้องฟ้องศาล เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาให้หย่าขาดจากกันจากความเป็นสามีภรรยา นะครับมีสองอย่างแล้วทีนี้ ถามว่า หย่าออนไลน์หย่าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า หย่าแบบว่าถ่ายรูปกันมา ถ่ายรูปส่งแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่งมาในช่องแชทเนี่ย พวกนี้จะเป็นหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถที่จะ ใช้เป็นหลักฐานในการหย่าไหม หย่าได้ไหมทำได้ไหม ยังทำไม่ได้นะครับ ตอบแบบฟันธงคือยังทำไม่ได้ นะจะใช้หลักฐานพวกนี้เป็นการหย่าลอยหย่าทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าหย่าออนไลน์เหมือนที่ว่าหลายๆคนเข้าใจมาเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับในปัจจุบันยังทำไม่ได้แต่อนาคต เมื่อวิวัฒนาการต่างๆพัฒนาไปก้าวหน้าไปอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ปัจจุบันคือไม่สามารถทำได้ นะครับ ทีนี้ผมมีข้อแนะนำต่ออีกหน่อยหนึ่งว่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ตัวคุณผู้หญิงอยู่กรุงเทพมหานคร คุณผู้ชายอยู่จังหวัดเชียงรายแล้วเขาเกิดมีเมียน้อย มีเหตุที่จะหย่ากันแล้วล่ะแต่คุณผู้หญิงเนี่ยโกรธไม่อยากเห็นหน้าเห็นตา กลัวว่าถ้าเกิดเจอกันแล้วอาจจะทะเลาะวิวาทกัน หรืออาจด้วยเป็นเพราะระยะทางมันไกลไม่สะดวก คุณผู้หญิงจะมีทางออกทางแก้ยังไง อย่างนี้ครับหลักนะครับคือ คุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะทำด้วยตนเองแต่ว่ามันอาจจะยุ่งยากหน่อยนึงหรือคุณผู้หญิงจะให้ทนายความเขาดำเนินการแทนให้นะครับก็สามารถกระทำได้โดยคุณผู้หญิงไปที่สำนักงานเขต ไปแจ้งความประสงค์ว่าต้องการหย่า ต่างสำนักงานทะเบียนต่างสำนักงานทะเบียนเนื่องจากดิฉันอยู่กทมคุณผู้ชายอยู่เชียงรายไม่สะดวกอย่างนั้นอย่างนี้กลัวจะทะเลาะวิวาทกันเขาก็จะมีใบคอรหนึ่งเพื่อสอบปากคำเรานะสอบบันทึกเราเนี่ยแหละ แล้วก็คุณผู้หญิงก็ต้องมีสัญญาหย่าซึ่งสัญญาหย่าก็ต้องระบุไปด้วยว่าเรื่องหนี้สินเรื่องทรัพย์สินเรื่องบุตรถ้ามีบุตร เรื่อง ค่าเลี้ยงดูบุตร และคำนำหน้า สมมุติว่าตอนนี้คุณผู้หญิงก็จะใช้นางหรือบางคนอาจจะใช้นางสาวถ้านางสาวไม่มีปัญหาแต่จะใช้นางเนี่ยต้องระบุไปด้วยว่าจะใช้นางสาวหลังจากหย่ากันแล้วหรือไม่ ระบุไปในข้อความ นะครับเมื่อทำเอกสารอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งเรื่องพยานคุณต้องเตรียมพยาน2คนไปด้วยนะครับ ตอนจดทะเบียนสมรสเขามีพยานให้2แต่ ตอนจะหย่าต้องมีพยานไปด้วย2คน นะครับอาจจะไปพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับเมื่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ทะเบียนเนี่ยเขารับเอกสารมาแล้วเนี่ยเขาจะสอบข้อเท็จจริงต่างๆกับคุณผู้หญิงที่กรุงเทพเขาก็จะส่งเอกสารชุดนี้ไปที่สำนักงานอำเภอสำนักงานทะเบียนของที่อำเภอเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงราย ให้คุณผู้ชายเนี่ยมาอ่านข้อความมารับทราบข้อความว่าเนี่ยเขาประสงค์จะหย่านะคุณยินยอมไหมถ้าคุณผู้ชายเขายินยอมเขาก็เซ็นเอกสารการหย่าสัญญาหย่าเอกสารหย่ามาให้คุณ เมื่อเซ็นหย่ามาแล้วตัวสำนักงานเขาจะส่งเอกสารชุดนี้ส่งสัญญาหย่าตัวเนี้ยส่งหย่าใบหย่าตัวเนี้ยมาให้คุณผู้หญิงที่กรุงเทพคุณผู้ชายได้ไป1ใบ เขาจะส่งใบหย่ามาให้คุณผู้หญิงที่กรุงเทพอีก1ใบ คุณผู้หญิงก็ไปรับนั่นคือเสร็จสิ้นกระบวนการแต่ มันจะใช้เวลาพอสมควรนะครับโดยระยะทางโดยเวลาต่างๆนะแต่ถ้าคุณสะดวกคุณก็ไปเอง นะ กันลมหายใจ นะยอมไปสักหน่อยนึงสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ว่ากันไปไปเจอกันแล้วก็ไปเซ็นหย่ากันพาพยานไปด้วยให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยขั้นตอนเป็นประมาณนี้นะครับหย่าตาสำนักงานทะเบียนทำได้แต่ว่าหย่าลอยหย่าทางอิเล็กทรอนิกส์หย่าออนไลน์ไม่สามารถทำได้นะครับ พอเข้าใจนะครับทนายณัฐนะครับมีปัญหาปรึกษากฎหมายมาได้นะครับ